ครับมีรายงานว่าน้ำจากทางตอนบนรวมไปถึงน้ำฝนที่ตกลงมาเพิ่มเติมในพื้นที่ของจังหวัดฉะเชิงเทราก็เข้าท่วมพื้นที่รับน้ำทุ่งแปดริ้วแล้วไม่มีทางระบายน้ำออกไปเพิ่มเติมทำให้เข้าท่วมถนนหลายๆพื้นที่ครับโดยเฉพาะท้องทุ่งคลองหลวงแพ่งคลองอุดมชลจรและคลองเปรงในเขตอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทราทำให้เส้นทางขนส่งสินค้าที่เชื่อมโยงด้านเศรษฐกิจสำคัญเริ่มที่จะประสบปัญหาสัญจรได้ไม่สะดวกแล้วนะครับสถานการณ์ล่าสุดผ่านมาเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วการเข้าให้การช่วยเหลือและดำเนินการแก้ไขเป็นอย่างไรพูดคุยกันกับคุณวิจารณ์เหล่าธรรมยิ่งยงหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฉะเชิงเทรานะครับสวัสดีครับหัวหน้าครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับสถานการณ์วันนี้ล่าสุดเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็สืบเนื่องจากที่มีข่าวนะครับแล้วก็มีน้ำนะครับท่วมขังในถนนแล้วก็ทุ่งนะครับก็ จากวันเสาร์นะครับก็สาเหตุนะครับก็มีฝนสะสมนะครับฝนสะสมมาด้วยแล้วก็ มีน้ำนะครับเออจาก
ครับ
คลองประเวศขึ้นมาสมทบนะครับก็เลยทำให้มีน้ำท่วมเวียน
ฮะ
ทุ่งนาของเกษตรกรแล้วก็ท่วมถนน
อืม
นะครับก็ มันเริ่มท่วมตั้งแต่ประมาณคือวันเสาร์ประมาณกิโลเศษนะครับความยาวก็ประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรนะครับก็
ฮะ
ช่วงนั้นก็มีรถ สัญจรได้อยู่ครับรถปิกอัพสัญจรได้นะครับก็ตอนนี้น้ำก็เริ่มลดเป็นระดับนะครับ
ครับ อ๋อ
จนถึงช่วงเที่ยงนะครับก็ ผมได้เข้าไปดูในพื้นที่นะครับก็ปรากฏตอนนี้น้ำลดหมดนะครับก็
ครับ
เส้นทางใช้ได้ปกติแล้วครับตอนนี้
ครับดูเหมือนตอนนี้สถานการณ์จะเริ่มดีขึ้นยังมีถนนสายไหนที่ยังวิกฤตอยู่ไหมครับสัญจรไม่ได้
อ๋อไม่มีครับตอนนี้ในพื้นที่ตอนนี้ในพื้นที่ ช่วงเสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีฝนตกนะครับก็ไม่มีน้ำเพิ่มครับ
ไม่มีแล้ว ฮะ
สำหรับน้ำในคลองประเภทก็ลดลงต่ำกว่าตลิ่งประมาณหนึ่งเมตร
อ๋อ
นะครับตอนนี้ก็น้ำก็ไหลลงคลองได้สะดวก
ครับครับเรื่องของ
นะครับไม่มีพื้นที่
ครับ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 เรื่องของถนนก็ต้องน่าเป็นห่วงเพราะว่าโรงงานมันเยอะใช่ไหมครับเส้นนั้น
ครับผม ครับตรงนั้นเป็นถนนเส้นจากตัดจาก
อืม
สามศูนย์หนึ่งสี่นะครับ จากสุวินทวงศ์ไป
สุวินทวงศ์ ครับ
ของ วัดเต็งนะครับไปทางลาดกระบังครับ
ครับ ฮะ
ตอนนี้ก็สะดวกครับไม่มีปัญหา
อ่าตอนนี้สัญจรได้ปกติแล้วทีนี้พูดถึงพื้นที่บ้างแล้วครับก่อนหน้านี้น้ำเข้าท่วมพื้นที่ของเอ่อบ้านเรือนประชาชนบ้างหรือเปล่าครับ
ครับผม ก็ก็ก็มีมีบ้างบางส่วนนะครับก็เนื่องจากน้ำเออนะครับก็มีน้ำท่วมของ
อืม
ชาวบ้านบ้างแต่ก็ท่วมเล็กน้อยครับไม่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 มากตอนนี้ก็ลดลงหมดแล้วครับ
เล็กน้อย อ๋ออ๋อ ครับครับครับเล็กน้อยเพราะว่าเพราะว่าเวลาเราเราดูข่าวเนี่ยหลายๆที่เขาจะรายงานบอกว่าน้ำท่วมเกือบทั้งพื้นที่คือประประเหมือน
ไม่ไม่มีพื้นที่ท่วม
ประหนึ่งว่าคลองหลวงแพ่งคลองอุดมชลจรคลองเปงเนี่ยมันจมบาดาลไปแล้วมันไม่ขนาดนั้นถูกไหมฮะ
อ๋อไม่ครับไม่ครับ
เออ แล้วแล้วแล้ววันนี้ฝนก็ไม่ตกมาเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมครับ
ไม่มีครับสองสามวันนี้ฝนไม่มีนะครับ
ครับครับครับเอ่อแล้วเท่าที่ดูล่าสุดเนี่ยเอ่อพื้นที่การเกษตรก็มีเนี่ยนะครับมีชาวบ้านมาขอความช่วยเหลือหรือว่าอยากจะให้เยียวยาบ้างไหมครับตอนนี้
เอ่อตอนนี้ทางทางอำเภอเมืองก็ได้ แจ้งมาที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับเพื่อ
ครับ
ประกาศเป็นพื้นที่ตอนนี้ก็รอดูความเสียหายอยู่ครับว่า
ฮะ
ตอนนี้ถ้าน้ำท่วมจน ประมาณสักน่าจะสักสองอาทิตย์นะครับผลเสียหายก็จะต้องมีการ
ครับ อืม
เยียวยาให้ให้กับเกษตรกรที่เดือดร้อนครับ
อืมอืมแต่
ตอนนี้เราสำรวจพื้นที่ความเสียหายครับ
ครับ ครับ เท่าที่เท่าที่คาดการณ์เนี่ยน้ำอาจจะแช่ไปถึงสองอาทิตย์เลยไหมครับหรือว่าน่าจะลดลงกลับสู่ภาวะปกติในวันสองวันนี้ละ
ครับผม ครับช่วงนี้ก็น้ำในคลองต่างๆก็เริ่มเริ่มลดลงครับก็น่าจะ
ครับ
ทยอยลดลงแล้วครับตอน
ครับ
นะครับ
ฮะฮะ
ถ้าถ้าไม่มีฝนมาเพิ่มเติมอีกครับ
มุดอืม ครับครับนอกจากน้ำจากเหนือนอกจากน้ำจากฝนที่ตกในพื้นที่เองมีน้ำจากกรุงเทพเข้ามาผ่านคลองเจ้าด้วยใช่ไหมครับท่าน
ครับก็ก็มีบางส่วนครับแต่แต่ก็ไม่ไม่มากครับตอนนี้ทาง
อืม
ชลประทานจังหวัดเขาก็
ครับ
มี แผนอยู่ในการที่จะระบายน้ำอยู่แล้วครับก็
ครับ
ไม่ไม่ไม่กระทบพื้นที่ครับ
ทีนี้โดยปกติแล้วน้ำจากสามคลองนี้ถ้าจะระบายไปเนี่ยมันจะไปลงที่ไหนบ้างครับ
ครับก็จะลงมาลงที่บางปะกงครับลงแม่น้ำบางปะกง
อ๋อ ครับ
แล้วก็ไหลลงสู่เจ้าพระยา
ครับครับ
ไหลลงสู่ปากแม่น้ำลงทะเลครับผม
อืม ฮะฮะฮะแล้วมีบางส่วนก็ไปที่บางบ่อด้วย
ครับผมก็ส่วนใหญ่ก็จะลงบางปะกงแล้วก็ออก
อืม
ปากแม่น้ำครับผม
ครับครับครับเพราะว่าตอนนี้โดยสรุปเนี่ยสถานการณ์ไม่น่าเป็นห่วงแล้วใช่ไหมครับ
บางปะกง ครับครับตอนนี้ไม่มี
ครับ
อ่าก็มีพื้นที่ท่วม พืชผลทางเกษตรบ้างแต่ว่า
อืม
ก็ไม่ไม่มากครับไม่มากแล้วก็ส่วนเส้นทางการจราจร
อ่าซึ่ง ครับ ครับ
ในทุกเส้นทางก็ปกติครับไม่ไม่มีน้ำท่วมขังครับ
ครับครับ ครับซึ่งซึ่งพื้นที่การเกษตรส่วนใหญ่ที่ว่าเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นนาข้าวถูกไหมครับเพราะฉะนั้นแช่น้ำสักสักระยะหนึ่งเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่เป็นอะไร
สามารถเดินทางได้ ถูกต้องครับ ครับผมใช่ครับก็ยังรับได้อยู่สักสองอาทิตย์ก็พอพอได้ครับ
อ่าอ่าฮะ ครับ ครับทีนี้อยากให้ท่านหัวหน้าฝากถึงประชาชนครับพี่น้องในตำบลคลองหลวงแพ่งคลองอุดมชลจร ในคลองเปลงด้วยเนี่ยสามตำบลนี้เอ่ออยากจะให้ความมั่นใจกับประชาชนในพื้นที่ตรงนั้นยังไงบ้างครับ
ครับผม ครับก็ก็เรียนพี่น้องนะครับที่ได้รับผลกระทบนะครับก็ตอนนี้ก็ทางกรมกรมชลประทานและก็หน่วยงานของราชการนะครับก็ ให้ความเป็นห่วงอยู่นะครับในการที่จะระบายน้ำนะครับให้ออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดความเสียหายนะครับก็ทางราชการก็
ครับ
คงให้ความช่วยเหลืออยู่นะครับก็คงไม่ไม่ต้องเป็นห่วงมาก
ฮะ ครับ
นะครับนะฮะแต่ทางรายการทางส่วนราชการก็พยายามจะ ทำให้ดีสุดนะครับไม่ทำให้ไม่ให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อน
ครับ ครับได้ครับวันนี้ตรวจสอบเท่านี้ครับขอบพระคุณมากครับ
ครับผมครับ